ทรงพระเจริญ รวงผึ้งดอกไม้ประจำพระองค์ร10บทเพลงพระราชนิพนธ์บรรเลง ในดวงใจนิรันดร์ เหลืองอารามามหนอช่อรวงผึ้ง ดอกไม้ซึ่งมีมากทางภาคเหนือ พันไม้ประจำพระองค์ยิ่งยงเครือ งามอักเขือกลิ่นหอมผึ้งดอมดม ประจำพระองค์ออกดอกรวงผึ้ง สวยงามซึ้งเสน่หาพาสุขสม เหลืองเต็มต้นเดือนกรกฎาคม อ่อนช้อยชมดอกบานตระการตา กลีบห้าแฉกแปลกตายิ่งน่ารัก ดุจดังถักทอไหมวิไลค่า อรชรยิ่งงามยามลมมา เกสรพาอ่อนโยนโดนลมไฟ ดอกอารามฟูเฟื่องสีเหลืองสด มนต์สะกดปลิดอกออกสดใส ภาคเหนือพืชพื้นเมืองเรืองพิไล ประทับใจภาพพวงชมดวงมาร ดอกไม้ประจำพระองค์ร10พันไม้ทิพยะแหล่งสถาน ศรีวันพระราชสมภพนพสการ ดอกผลิบานเหลืองยิ่งมิ่งมงคล ช่อรวงผึ้งอักเขืออยู่เหนือเสียน ฟ้อนรำเรียนศิลปะประเสริฐผล ถวายบังคมภูวนัยเทพไทยดล เฉลิมพระชนทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ดีเจกวี40ประพันธ์และให้เสียงภาษาไทย